ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับคุณผู้ชมครับแคนครับ เราต้องยอมรับว่าปี 2022 นั้น มีกลิ่นอายแห่งโลกเวทมนต์นั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีหรือ 2 ทศวรรษของภาพยนตร์แห่งเวทมนต์กับแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์นั้น ทาง HBO Max ก็มีการทำ reunion ของดาราและทีมงาน มารวบรวมเป็นทีวี special ฉบับพิเศษของ HBO Max
ครับ
ซึ่งคนไทยก็ได้มีโอกาสได้ชมกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีกลิ่นอายของพ่อมดแม่มดเนี่ยกลับมาเต็มไปหมดเลย ปีนี้ถึงเวลาละที่ Newt Scamander
อืม
ตัวเอกของเรื่องภาพยนตร์ชุด Fantastic Beasts กลับมาแล้วในภาคที่ 3 ภายใต้ชื่อ The Secrets of Dumbledore หรือความลับของ Dumbledore นั่นเองครับ
ครับคือถ้าเกิดย้อนกลับไปภาค 2 ที่เราดูกันสำหรับ Fantastic Beasts เนี่ยนะฮะคือก่อนยุคโควิดนะตั้งแต่ปี
ใช่
2018 แล้วเราก็เว้นมาเท่าไหร่ฮะ4 ปี 4 ปีเต็มๆครับแต่ว่ากลับมาครั้งนี้กริเดตกินวาวครับไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่ากำลังรวบรวมสมัครพรรคพวกพ่อมดร้าย
โอ้โห 4 ปี อือหือ
ในการที่จะครอบครองโลกเวทมนต์นะครับนี่ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่หนักที่สุดของดัมเบิลดอร์ในยุคสมัยหนุ่ม
โอ้
ซึ่งเราจะได้ติดตามกันในภาคนี้ครับทางด้านดัมเบิลดอร์เองก็ไม่ได้มาคนเดียวฮะรวบรวมสมัครพรรคพวกเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือนิวส์คาเมนเดอร์นั่นเองครับ
ใช่ครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นอกเหนือจากการทิ้งช่วงไป 4 ปีกว่าเราจะได้ดูเนี่ยภาค 3 การเปลี่ยนตัวละครของกรินเดลวัลนั้นจากจอห์นนี่เดปมาเป็นแมดส์มิลเคลสันซึ่งผู้ชมทั่วโลกนั้นก็จะได้ประจักษ์สักทีว่าความสามารถของเขาจะเป็นเช่นไรครับ
ครับพร้อมแล้วนะครับวันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุดและเป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะได้ชมภาพยนตร์กันนะครับสำหรับเรื่อง Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างกันได้เลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend